สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมนะ การทำประตูอ่าเข้าออก หน้ารั้วประตูหน้าบ้านครับผมนะ ดูครับผมใช้เหล็กแป๊บกับเหล็กกล่องไม้ขีดครับผมนะ ที่เหลือจากการทำบ้านนะครับผมตัวนี้ครับดูครับ ราคาประหยัดนะครับตัวนี้ครับผมนะ ทำเองใช้เองนะครับตัวนี้นะ ดูครับผมดูการเข้าอ่าเดือยครับผมเดือยซึ่งเป็นอ่า ไว้สำหรับเปิดปิดนะครับตัวนี้ครับดูครับผม เป็นเหล็กแป๊บนะเดี๋ยวมีสองอันนะด้านบนกับด้านล่างแล้วก็ด้านในใส่เป็นแกนเหล็กอันเล็กครับผมเป็นแป๊บอันเล็กนะ ครับ นี่ก็จะทำเป็นห่วงครับผมสวมเข้าไปครับผมนะเห็นไหมครับสวมเข้าไป ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันครับผมเนี่ยครับ ทำลักษณะเป็นตัวตัวรับตัวแล้วก็ด้านในจะเป็นแกนเหล็กอันเล็กแล้วก็สวมเข้าไปครับตัวนี้ครับผมแล้วก็จะมีการเชื่อมเหล็ก ขวางอีกอันหนึ่งครับผมเพื่อบล็อก บล็อกไม่ให้ไม่ให้ตัวประตูเหล็กนี้ยกขึ้นได้ครับตัวนี้ครับผมนะ นะครับ ดูครับผม แล้วก็ส่วนการเชื่อมด้านในนี้ครับผมนะ จะใช้เป็นกล่องไม้ขีดที่เหลือจากการก่อสร้างครับตัวนี้ครับผมนะ ดูครับผมนะ ก็จะมีการใช้เป็นเหล็กแป๊บครับผมนะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับผม ช่วงกลางครับผม จะสลับด้วยกล่องไม้ขีดนะครับผม นะ ส่วนตรงมุมก็จะมีการเชื่อมเป็นตัวฉาก เห็นไหมครับ เป็นตัวเหลี่ยมหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามนะตัวนี้ครับผมนะ นะครับ ดูครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวตามมันครับ เชื่อมเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้ ให้หมุนได้เลยนะครับ เนี่ยเวลาเปิดปิดนะไฟสลับเปิดปิดนะตัวนี้ สวยงามครับ แข็งแรงทนทานใช้งานนานครับผม นะทำเองใช้เองครับผมนะไม่ต้องไปใช้ ก็ตรงนี้จะใส่ ล้ออีกทีนะครับผมนะใส่ล้อไว้สำหรับเปิดปิดอีกทีนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานว่าสามารถใช้งานได้แล้วครับผมนะทำเองครับผม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ